สวัสดีนักเรียนชั้นป.4 ทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูน้อยในวิชาวิทยาการคำนวณ วันนี้เราจะมาทำใบงานที่2นะคะ เรื่องอะไรเรามาดูกันเลย ก่อนที่เราจะไปทำใบงานนะลูก ให้หนูอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ ใบงานที่2เรื่องรหัสลับของนักสืบเยาวชน เรามาดูว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะคะคำชี้แจงให้นักเรียนหาเส้นทางเพื่อทำภารกิจลับด้วยรหัสจำลอง โดยใช้บัตรคำสั่งดังนี้ ก็มีคำสั่งอะไรบ้างคะ มีลูกศรชี้ไปในทิศทางต่างๆ ก็คือถ้าลูกศรหันไปทางซ้าย ก็คือเดินซ้าย ลูกศรหันชี้ขึ้นก็คือเดินขึ้น ลูกศรชี้ลงก็คือเดินลง ลูกศร เลี้ยวไปทางขวาก็คือเดินขวานะคะ ทีนี้ก็จะมีแผนที่อยู่ด้านล่างนี้ พร้อมกับมีภารกิจ ให้หนูทำนะลูกว่าหนูต้องทำตามภารกิจที่เขาแจ้งไว้นะคะ เรามาอ่านภารกิจไปพร้อมๆกันเลย ภารกิจของนักสืบให้เดินทางไปสืบคดีระดับชาติ โดยต้องเดินทางไปสืบคดีที่ต่างแดน ผ่านทางเรือขนส่งสินค้า จุดเริ่มต้น เขาบอกว่าจุดเริ่มต้นอยู่ที่ไหนลูก อยู่ที่บ้านนะคะ จุดเริ่มต้นอยู่ที่บ้านคือตรงนี้เลยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปขึ้นเรือ นักสืบจะต้องเดินทางไปเอาแผนที่ เราจะต้องไปเอาแผนที่เดินเรือที่กระท่อม จุดแรกที่เราจะต้องไปก็คือ กระท่อมตรงนี้นะคะ เราจะต้องไปที่กระท่อมตรงนี้ เราจะต้องเดินไปที่กระท่อมนะคะ เสร็จแล้วยังไงต่อลูก กระท่อมอยู่ที่หลังป่ามรณะ แต่เขามีข้อจำกัดของเขาคือ อะไรคะ ห้ามเดินเข้าป่ามรณะ เขาบอกว่า ห้ามเดินเข้าป่ามรณะ จากนั้นให้เดินทางต่อไปที่ปราสาท ทีนี้เรา มาดูทีละขั้นนะลูก มาดูทีละขั้น เดี๋ยวเราจะลืมนะคะ มาเริ่มตั้งแต่ขั้นแรกเลย ออกจากบ้าน เราออกจากบ้าน ออกจากบ้านเสร็จแล้ว เราจะต้องไปกระท่อมโดยที่ไม่ผ่านป่ามรณะนะคะ ถ้าเราเลี้ยว ออกจากบ้านมาเนี่ย เราเลี้ยวมาทางนี้เลยเนี่ย เราจะผ่านป่ามรณะ มันทำได้ไหมลูก มันก็ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้อง เดินขึ้นมาก่อน เสร็จแล้วก็ต้องเป็นยังไงคะ ข้ามสะพาน พอข้ามสะพานมาแล้วเราก็ลงสะพานนะคะ ใกล้ถึงแล้ว แต่ถ้าเราลงมาด้านล่างนี่จะเจอป่าแล้ว ป่ามรณะนี่เข้าไม่ได้เลยนะคะ ป่ามรณะ คือ คือเป็นสิ่งต้องห้ามเลยเราก็กากบาทไปก่อนว่าตรงนี้เข้าไปไม่ได้นะคะ ทีนี้ เราก็เดินไปทางขวาอีก ใช่ไหมลูกถึงกระท่อมแล้วเราก็ลงไปเอา แผนที่เดินเรือใช่ไหมคะที่กระท่อมเสร็จแล้วภารกิจไป1ขั้นนะคะเสร็จภารกิจไป1ขั้นแล้วภารกิจต่อไปเราจะต้องทำยังไงต่อคะ เราก็ออกจากกระท่อมนะคะออกจากกระท่อมเสร็จแล้ว เราจะข้ามภูเขาไหมมันจะลำบากเราเกินไปไหมเราก็เดิน เลี้ยวไปทางซ้ายเพื่อที่จะไปที่ไหนลูกไปที่อะไรคะ ที่ ปราสาทนี่เขาบอกว่าให้เราไปที่ปราสาทนะคะเพื่อขอความช่วยเหลือจากทหารให้ติดตามไปด้วยถึงจะข้ามสะพานไปขึ้นเรือได้นะคะเราก็ ไปที่ปราสาทเลยพอเรา ออกจากกระท่อมมาแล้ว เดินขึ้นมาเสร็จเลี้ยวซ้ายแล้วเราก็เดินขึ้นไปที่ปราสาทแล้วยังไงต่อลูก ข้ามสะพานแล้วก็ข้ามสะพานอีกทีถึงเส้นชัยหรือยัง ถึงเส้นชัยตรงนี้แล้วนะคะถึงแล้วก็ เป็นผู้ชนะแล้วนะคะทีนี้เราก็มาเขียน อะไรคะเขียนลูกศรเลยใช้ลูกศรเขียนลูกศรในคำสั่งในการเดินนะคะว่าเราเดินไปทางไหนบ้างนะลูกนะแล้วก็พอเราเขียนลูกศรบนแผนที่เสร็จแล้วก็นำลูกศร มาเขียนอยู่ด้านล่างนี้ด้วยนะคะ ขั้นแรกเดินขึ้น ขั้นแรกนะคะเราเดินขึ้นใช่ไหมลูกเดินขึ้นเสร็จเลี้ยวไปทางขวากี่ทีคะ1เดี๋ยวคุณครูใช้สีเดียวกันจะได้ไม่งงนะคะ ขั้นแรกเดินขึ้น ขั้นที่2เลี้ยวขวา เลี้ยวขวากี่ครั้งคะ1แล้วก็2 3ต่อไป ลงไปที่กระท่อมใช่ไหมลูกเสร็จแล้ว พอลงไปที่กระท่อมเสร็จแล้วเสร็จไปภารกิจหนึ่งแล้วก็ ทำไงคะ เดินขึ้นมาใช่ไหมลูกแล้วก็เลี้ยวซ้าย1ครั้ง แล้วก็เดินขึ้นไปที่ปราสาทเสร็จแล้วเลี้ยวซ้ายกี่ครั้งคะ2ครั้งก็จะถึงจุดมุ่งหมายคือเรือถึงเส้นชัยของพวกเรานะคะวันนี้ภารกิจของเรามีเท่านี้นะคะที่จะให้ นักเรียนทำนะลูกนะแล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปเพิ่มไปในอัลบั้มที่ครูจะสร้างไว้ในกลุ่มไลน์ของวิทยาการคำนวณนะคะ โอเควันนี้พอแค่นี้นะคะลูกและเดี๋ยวเรามาทำภารกิจในครั้งต่อไปกันอีกนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย